สวัสดีค่ะพบกับเก๋เพชรยนต์อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้อยู่ที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์เช่นเคยนะคะใครที่หารถใช้งานวันนี้มาดูคลิปนี้ได้เลยนะคะคันนี้จะเป็น Honda CRV นะคะเป็นรุ่น สองจุดสี่ เอส นั่นเองนะคะรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะคันนี้นะคะราคาขายอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทมาพร้อมกับเลขไมล์อยู่ที่ แสนสี่ นะคะมีการเช็คระยะตลอดด้วยนะคะใครที่หารถใช้งานอยู่สำหรับคันนี้บอกได้เลยว่าสุดคุ้มมากๆกับราคานะคะได้รถดีโครงสร้างเดิมๆไปใช้งานออปชั่นต่างๆให้มาเยอะแบบนี้เลยนะคะคุ้มค่าสุดๆแล้วนะคะซื้อรถยนต์มือสองทั้งทีต้องซื้อกับบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือเพชรยนต์เปิดมา ยี่สิบหก ปีแล้วนะคะมีลูกค้าอยู่ทั่วประเทศเลยบางท่านไม่เคยเห็นรถตัวจริงด้วยซ้ำนะคะก็ตัดสินใจซื้อจากเพชรยนต์นะคะด้วยความเชื่อมั่นนั่นเองนะคะรายละเอียดของตัวรถเก็บพาชมรอบคันกันเลยนะคะว่าคันนี้สวยคุ้มค่าแค่ไหนเดี๋ยวไปชมกันเลยนะคะโคมไฟด้านหน้าสวยๆเลยนะคะไม่มีร่องรอยสะเก็ดหินใดๆไฟตัดหมอกมีให้พร้อมเลยนะคะด้านหน้าก็ถือว่าไม่มีร่องรอยการถูกชนใดๆเช่นกันนะคะสภาพเดิมให้มานะคะแล้วคันนี้นะคะฝากระโปรงด้านหน้าไม่มีร่องรอยบุบบุ๋มใดๆเช่นกันสันเหลี่ยมให้มาคมๆแบบนี้เลยนะคะสภาพเดิมแบบนี้คือเป็นรถที่พร้อมใช้งานนี่เป็นรถสภาพแรกเข้านะคะยังไม่ได้ทำการชงใดๆนะคะมาดูในส่วนของล้อนะคะได้เป็นล้อเดิมจากโรงงาน Honda นะคะส่วนตัวยางนะคะได้เป็นยางปีใหม่ๆเลยนะคะก็ใช้กันอีกยาวๆเป็นยางกู๊ดเยียร์นะคะปี สองพันยี่สิบสาม นะคะด้านในซุ้มล้อไม่มีร่องรอยการตัดต่อใดๆแน่นอนนะคะโครงสร้างเดิมทั้งหมดนะคะกระจกรถทุกบานนะคะยังเป็นของเดิมจาก Honda ด้วยนะคะไม่มีร่องรอยแตกร้าวใดๆนะคะสภาพเดิมให้มารถยังไม่ได้ทำการชงนะคะเป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่นั่นเองนะคะแล้วก็กระจกรถนะคะกระจกมองข้างก็ได้เป็นสีขาวมาพร้อมกับเลนวอชให้นะคะก็คือระบบความปลอดภัยของเขาด้วยนั่นเองเวลาเลี้ยวนะคะก็จะแสดงผลตรงหน้าจอด้านหน้าเลยนะคะกระจกรถทุกบานอย่างที่เกดแจ้งนะคะยังเป็นของ Honda อยู่นะคันนี้ยังเป็นของ Honda นะคะแล้วก็มีประวัติการเช็คศูนย์ตลอดด้วยนะคะมาดูในส่วนของด้านในนะคะกว้างขวางมากๆคันนี้นะคะให้ความกว้างขวางแล้วก็เบาะได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าสองฝั่งเลยนะคะให้ความพรีเมียมมาเลยนะคะหน้าจอมีให้พร้อมระบบเบรกมือเป็นแบบไฟฟ้าเกียร์ออโต้ให้มานะคะคันนี้ก็คอนโซลกลางกว้างขวางวางข้าววางของวางแก้วน้ำได้สองจุดเลยนะคะถือว่าเป็นรถอเนกประสงค์สำหรับครอบครัวได้นะคะแต่ว่าได้เป็นรถห้าที่นั่งนะใครหาอยู่นะคะสำหรับคันนี้ สองจุดสี่ เอส นะคะรุ่น สองจุดสี่ เอส ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะไม่ใช้งานอยู่ที่แสนสี่เท่านั้นนะคะเลขไมล์ข้ามแสนเขาเช็คระยะมาให้เรียบร้อยนะคะดูด้านหลังนะคะห้องผู้โดยสารแอร์หลังมีให้ที่ชาร์จแบตมีให้คันนี้นะคะเจ้าของเดิมติดพรมกระดุมมาให้เรียบร้อยนะคะก็ถือว่าเป็นรถที่พร้อมใช้งานมากๆเดี๋ยวนะคะพรุ่งนี้ช่างจะทำการชงนะคะให้พร้อมขายตั้งขายให้สวยๆเลยแล้วเก๋จะรีวิวให้ชมกันอีกรอบนะคะมาดูในส่วนของด้านหลังประตูหลังเป็นแบบไฟฟ้านะคะนี่จะเป็น Honda CRV ที่มี สเปซด้านหลังเก็บข้าวเก็บของได้เยอะนะคะ พื้นที่เยอะมากๆนะคะ เขาเป็นรถห้าที่นั่งนั่นเองนะคะ เบาะก็พับได้นะคะ เบาะสามารถพับได้ custom ได้เลยนะคะ วางข้าววางของได้เยอะเช่นกันนะคะ เป็นรถอเนกประสงค์ที่น่าใช้สุดๆเลยนะคะ ด้านในให้ดูโอ้โหความคุ้มนะคะ คันนี้ราคาขายแค่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทใครสนใจรีบทักด่วนได้เลยนะคะ เพราะว่าหนึ่งนะคะเป็นรถที่น่าใช้สุดๆมากนะคะ แล้วเป็นรถอเนกประสงค์สำหรับครอบครัวด้วยนะคะ โครงสร้างเดิมให้มาหัวน็อตเดิมๆซีลยางเดิมๆด้วยนะคะ นี่ก็ถือว่าได้รถดีๆ โครงสร้างเดิมทั้งหมดนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจคันนี้มาชมรถตัวจริงได้ที่สาขาสุวินทวงศ์นะคะสำหรับเพชรยนต์เปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่ เก้าโมงถึง สิบแปดนาฬิกานั่นเองนะคะ ฝากระโปรงด้านหลังก็เป็นระบบแบบไฟฟ้านะคะ ลูกค้าสามารถเปิดปิดตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็ถือว่าได้รถอเนกประสงค์สำหรับครอบครัวได้เลยนะคะ คันนี้ Honda CRV นะคะ สองจุดสี่ เอส นั่นเองปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใครหาอยู่คันนี้บอกได้เลยว่าสวยคุ้มแน่นอน ไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะคะ มีประวัติการเช็คศูนย์ตลอดด้วยนะคะ มั่นใจได้เลยกับคันนี้นะคะ แล้วก็เป็นรถที่คัดมาเรียบร้อยนะคะ ก่อนรับรถเราจะทำสปาด้านนอกด้านในเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้นะคะ แล้วคันนี้นะคะมีช่างตรวจรถให้ด้วยนะคะ มีใบเซอร์ให้ด้วยถือว่าให้ความมั่นใจกับลูกค้านะคะ ซื้อรถยนต์มือสองทั้งทีต้องซื้อกับบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ มีใบเซอร์ให้ลูกค้าสบายใจเลยนะคะ เบาะได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าสองฝั่งด้วยนะ นี่นะคะ เบาะฝั่งคนขับนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งหมดนะ ปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ หัวน็อตเดิมๆนะคะ หัวน็อตเดิมๆให้มาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็แผ่นเพจมอกต่างๆ ยังอยู่ครบๆแบบนี้เลยนะคะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction push start มีให้นะคะ ออปชั่นต่างๆ ให้มีเยอะมากๆนะคะ ระบบความปลอดภัยก็มีให้เช่นกันนะคะ ระบบเบรกมือเป็นแบบไฟฟ้าแบบนี้เลยนะคะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆกับคันนี้นะคะ Honda CRV สองจุดสี่ เอส นะคะ ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์คันนี้จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ รายละเอียดของหน้ารถนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องยนต์กันนะคะ ห้องเครื่องยนต์เปิดด้านนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยนะคะ มาดูกันต่อนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะคะ คันนี้ห้องเครื่องยนต์เดิมนะคะ ไม่มีร่องรอยตัดต่อใดๆแน่นอนนะคะ ห้องเครื่องยนต์เดิมๆไม่มีร่องรอยของหยดน้ำมันเยิ้มเลยนะคะ หัวน็อตเดิมด้วย เม็ดอาร์คเดิมๆนะคะ ถือว่าได้ความเดิมแล้วก็ความคุ้มค่ามากๆเลยนะคันนี้นะคะ ฝากระโปรงเดิมๆไม่มีร่องรอยการปรับเปลี่ยนใดๆนะคะ ก่อนรับรถเราจะทำสปาด้านนอกด้านในให้เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เช็คในเรื่องของแบตเตอรี่ให้ด้วยนะคะ ก็ถือว่าคันนี้นะคะได้รถปีใหม่ๆนะคะ ได้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วสภาพเดิมแบบนี้ไมล์การใช้งานแสนสี่ซึ่งเขาเลยเช็คระยะใหญ่มาให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าสนใจคันนี้แจ้งเก๋ได้เลยนะคะ มาดูรถตัวจริงก็สามารถมาชมรถได้นะคะ Honda CRV สองจุดสี่ S นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์การใช้งานอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลนะคะ มีประวัติการเช็คศูนย์ตลอดด้วยนะคะ มั่นใจได้เลยกับคันนี้ จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์คันนี้จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นนะคะ ท่านไหนสนใจสำหรับรถ ห้า ที่นั่ง รถ ห้า ประตู รถ เอส ยู วี ที่น่าใช้แบบนี้ เก๋แนะนำคันนี้เลยนะคะ สุดคุ้มมากๆ และลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ท่านไหนสนใจอยากจัดไฟแนนซ์เราก็มีบริการไฟแนนซ์เซ็นถึงบ้านนะคะ มั่นใจได้เลย สามารถสอบถามข้อมูลกับเก๋ได้เลยนะคะ ว่าคันนี้อยากจัดไฟแนนซ์ต้องทำแบบไหนบ้างนะคะ ปรึกษาข้อมูลกันได้นะคะ เบอร์โทรด้านล่างสามารถ add ไลน์มาคุยกันนะคะ เดี๋ยวเก๋ส่งข้อมูลในตัวรถให้นะคะ แล้วคันนี้ยังว่างอยู่ด้วยนะคะ สนใจสอบถามข้อมูลเก๋มาได้นะคะ แล้วก็อยากมาชมรถตัวจริงสามารถเข้ามาชมรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นั่นเองนะคะ ได้รถคุ้มๆแบบนี้มั่นใจได้เลยนะคะ มั่นใจได้เลยว่าได้รถดีรถโครงสร้างเดิมไปใช้งานนะคะ มี warranty ให้หลังการขายนะคะ แล้วก็มีใบเซอร์ให้ด้วยสบายใจได้นะคะ ดอกเบี้ยก็ดีด้วยนะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดศูนย์เก้า เท่านั้นนะคะ สนใจคันนี้รีบทักเกด่วนได้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอบพระคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าของเก๋แน่นอนนะคะ จะมารีวิวรถสวยๆให้ชมกันอีกรอบนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ